คือน่ากินมากเลย
นี่6 โมงเช้าแล้ว เอ้ยไม่ใช่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟางจะพาทุกคนนะคะ ไปตะลุยกินอีกแล้วค่ะ แต่เป็นตะลุยกินของหวานนะคะ ที่สองคาเฟ่ที่ฮอตที่สุดในลอนดอนนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปร้านแรกกันเลยดีกว่านะจ๊ะร้านแรกชื่อว่าร้านอะไรนะ ชื่อร้านอะไรนะ
Churchill Bar&Terrace ค่ะ
Churchill Bar and Terrace อันนี้มาจากช่องอะไรคะ
Lazy Editors เทมการหนึ่งนะคะทุกคน
ไป sub ด้วยนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปร้านกันเลยดีกว่า
ไปรีบเดินรีบเดิน
นี่นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน Churchill Bar and Terrace นะคะทุกคน เรามีอาหารเอ้ยไม่ใช่อาหารขนมน่ากินมากแต่เดี๋ยวจะแนะนำตัวน้ำก่อนนะทุกคน ตัวนี้นะคะเรียกว่า Blueberry Sling นะคะ แล้วก็มีเป็น Ginger Lemon นะคะ ก็คือเป็นตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะเป็น Allspice นะคะทุกคน จะมีแบบ Raspberry อยู่ข้างบน น่ากินมาก แล้วก็มีเป็นของหวานนะจ๊ะ
ขนม
ของหวานก็คือ hazelnut hazelnut นี้คือแบบ ไม่รู้ว่าข้างล่างคืออะไรอ่ะ เหมือนคาราเมลปะหรืออะไร
เป็นช็อกโกแลต spear ข้างล่างเป็นกาแฟ
เออช็อกโกแลต ตัวนี้
ตัวนี้น่าร
น่ารักัมาก
ก
นี่ตัวนี้น่ารักมาก มีสตรอเบอรี่ on top มันคือสตรอเบอรี่ซอเบต์หรือเปล่าที่เราดู
ใช่แล้ว
ฮะเป็นแบบสตรอเบอรี่ซอเบต์นะทุกคน น่ากินมากตัวนี้เดี๋ยวเราจะลองชิมนะ อันนี้ชีสเค้กค่ะ นี่
With berries
Whipberry ชีสเค้กน่ากินเหมือนกัน เรามาเริ่มกินเลยก่อนคือแบบไม่ไหวแล้ว อยากกินมาก
มา
อันนี้เป็น ginger lemon นะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดู
ดีกับคอเธอ
ซ่า ซ่ามาก เฮ้ยแต่สดชื่นเลยนะ กินแล้วแบบสดชื่นมาก มันไม่เปรี้ยวเกินนะ
อันนี้ก็อร่อย อันนี้แบบมี passion fruit หน่อยๆ มันจะตีขึ้นมา
อันนี้เป็นที่บอกไปว่าเป็น blueberry sling นะจ๊ะ
แล้วก็มีส้ม
ออกเปรี้ยวๆไม่เปรี้ยวกว่าเลมอนอีกอะ
เฮ้ยแต่มันกินเรา fresh มากนะสำหรับช่ว่ง
ใช
summer อะไรอย่างเงี้ย เป็นเครื่องดื่มที่แนะนำ
เหมาะกับตอนซัมเมอร์มากๆบอกเลย
ต้อง
อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อยเอ้ยกินไม่หยุดเลยอันนี้ อร่อย นี่อันนี้น่ารักมากสีน่ารักมาก
เปรี้ยวเหรอ
อันนี้ไม่อร่อยว่ะ
Cinnamon ปะ
ไม่รู้อ่ะ
มันเขียนว่า spice อะ
ลองชิม มันแบบ
อืม
มันแบบ
ย่า
มันกลิ่นแบบกลิ่นหญ้า
เหมือนย่านางเลยอะ
กลิ่นแบบ เขียวๆอ่ะ
<laughs>
ตัวนี้นะคะ เป็นไอศครีมนั่นเอง วิมีอะไรกรุบๆข้างล่างด้วยอ่ะ
กินแล้วนะคะ
นี่อร่อยอ่ะ นี่อร่อยมาก
สดชื่นมาก
อันนี้อร่อยมาก
กินคำที่สองแล้วอะ รีวิวอันอื่นไหม
ไม่อร่อย
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อย
แบบข้างล่างเป็นเมอแรงแล้วก็ข้างบนเป็นไอติมสตรอเบอรี่อร่อย
เราขอข้ามไอ้นี้เลย <laughs> ดูดิ
อันนี้เป็นชีสเค้กนะคะ
อุ้ย
มันนิ่มๆปะ
เนื้อเยลลี่เวอร์
เป็นไง อร่อยเหรอ
มันหอมอ่ะ มันหอมมาก
มันเหมือนเป็นแบบเหมือนเขากลิ่น
เหมือนคัสตาร์ด
กลิ่นไหม้ๆนิดนึงแล้วก็แบบ
เหมือนคัสตาร์ด
มันจะมีความแบบกลิ่นไหม้ๆแล้วแบบละลายในปาก อร่อยมากอ่ะแล้วก็กินกับแบบพวก ผลไม้บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ อร่อยมาก
แป๊บนะ
ตัวต่อไปอันนี้เป็นช็อกโกแลต hazelnut coffee sphere นะคะมันเป็นลูกกลมๆแบบนี้น่ากินเนาะ จิ้มเลยเด้อ แล้วก็แข็งด้วยนะคราวเนี้ย ว้าว
จานเกือบแตก
มันเป็นแบบ
แต่ว่าอันนี้ถ้ากินกับน้ำไม่น่าจะเข้าป่ะ
ใช่อันนี้จะแบบ หวานหวาน
กินกับกาแฟน่าจะแบบ
อร่อยเนาะข้างในเหมือนเป็นครีมจริง ข้างในมันจะเป็น creamy creamy แบบนี้อ่ะทุกคนคือมันแบบน่าคือมันแบบกินแล้วละลายในปากอ่ะเอาง่ายๆ
แต่ราคาก็
ดีต่อคอ
แรงอยู่นะ ทั้งโต๊ะนี้น่าจะประมาณเกือบ 40-50 ปอนด์นะ
อืม เออใช่50 ปอนด์ได้
น้ำอ่ะ12
น้ำแมลง
เกินเกินแล้วเท่านั้นนะ ไม่เป็นไรครับทุกคนเพื่อรีวิวและคอนเทนต์
ใช่ค่ะ เราจ่ายได้เพราะว่าคอนเทนต์จ้ะ
<laughs>
คนดูก็พอขอร้อง <laughs> อุ๊ยคือแล้วขนลุก
มันเหมือนกินน้ำใบบัวบกอะทุกคน
เออใช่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 เพิ่งนึกออกเออมัน
อืม
<laughs> ใช่มันแบบมันขมขมฝาดฝาด
แก้ช้ำใน แก้ช้ำใน
แกช้ำในใครช้ำใจ เออเธอใครช้ำใจ
อ้าวอ้าว โยงเฉยเลยครับทุกคน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ L&N นะคะทุกคนหรือว่า
อีแลนด์สาขาโซโห
อีแล ใช่ค่ะ คือร้านแบบหน้าตายน่ารักมากทุกคน เราจะให้ดูก่อนจะเข้าร้านทุกคนดูเค้กน่ากินไหมพี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปแจมแจมข้างในนี้นะทุกคน
คิวยาวมาก
ใช่ คือคิว็แบบ
ก ไม่มากอะแต่ก็คนเยอะ
ก็แบบขยุบขยุบขยุบกว่าจะมาถึง
ใช่ ใครหิวก็เผื่อเวลากันหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะคือร้านนี้อ่ะแบบมีหลายสาขามากเลยนะทุกคนแต่ว่าแบบสาขานี้จะออกสไตล์แบบนีออนนะทุกคนบางสาขาจะเป็นสไตล์แบบดอกไม้น่ารักมากแต่เขาจะเน้นธีมชมพูนะเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างในร้านให้ดู จ้ะ
ในที่สุดนะคะ อาหารของเราก็มาครับ
ในที่สุดเราได้เข้ามาในร้านนะคะ แถวยาวมาก
ปรากฏว่าจะสั่งน้ำเพื่อทำคอนเทนต์แต่ว่าไม่มีน้ำแข็งแล้ววันนี้ก็ไม่อยากดื่มน้ำร้อนด้วยเพราะว่าวันนี้ร้อนมาก เพราะฉะนั้นก็สั่งมาแค่อาหาร
ไม่แต่คือประเด็นคืองงมากว่าทำไมไม่มีน้ำแข็งไง เออ
เขาขายดีอะเนาะ
โอ้โห อ่ะเรามาเริ่มด้วยเมนูแรกกันเลยดีกว่านะทุกคน อันแรกของเรานะคะก็คืออะไรนะ
Egg in Hell น้องไหลอ่ะ
Eggs in Hell นะคะทุกคน นี่ น่ากินเลย มันจะออกแนวแบบ สไตล์แบบเหมือนอาหารอินเดียเนาะ คล้ายๆปะอันนี้จะเป็นอาหาร มันจะเป็นเมนู brunch นะทุกคน มันจะเป็นมัน แบบว่า all day brunch นะหน้าตาคือน่ากินมาก
All day brunch
มันจะเหมือนไข่อะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราลองชิม อีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็น นี่ เรียกว่า Pink Vitamin Boost Bowl นะคะ หน้าตาก็จะแบบ
สวยอ่ะ
โรยกลีบด้วยดอกไม้นะทุกคน เรามาที่
เฮ้ยมี peanut butter
เหมือนมันเป็นแบบ mix berry รวมเบอร์รี่ทั้งหมด และสีชมพูน่ารักมาก เออยอน อุ้ย
ขอชิมด้วยนะคะ มี pistachio coconut flake แล้วก็เบอร์รี่
เย็น
ไหนบอกน้ำแข็งหมดไง
<laughs> เย็นได้ไงวะ
เออ มีนี่ด้วยอ่ะมีกล้วยด้วยกล้วยปั่น
มันจะออกแบบเปรี้ยวๆนี่เปรี้ยวๆหวานๆ โอเคนะอร่อยนะ
สาย healthy ก็มานะ
ใส่โยเกิร์ตปะ เหมือนมีกลิ่นโยเกิร์ตปะ
จริงเหรอ
เหมือนแบบไม่รู้อ่ะ เหมือนมันมีกลิ่นโยเกิร์ต อร่อยดีนะอันนี้
ขอข้ามไปขนมปังเลยนะ อันนี้เป็นขนมปังกับฮัมมัส
ขนมปัง
เป็นถั่วบดอร่อยนะ
เราชิมไข่กันนะคะ ไม่เห็นไข่เราเลยอ่ะในกล้องอ่ะ <laughs> อุ้ย นี่กินไข่กับขนมปัง อันนี้อะไร
ทำไม
อ๋อ อืม
มันๆเนาะ
อืม อร่อย
ก็คือตอนนี้6 โมงเช้าแล้ว เอ้ยไม่ใช่6
โอ๊ย
โมงเช้าเลยวะ6 โมงเย็นแต่ว่ากินอาหารเช้า
อันนี้คือแบบ fresh มากเลยอ่ะ
จริง
มีสตรอเบอรี่
มะเขือเทศมันแบบ rich มากอะมันแบบเข้มข้นกว่าร้านที่เคยไปกิน
ใช่แต่ว่ามันจะไม่ได้ออกแบบ อาหารอินเดียจัดๆอะเข้าใจปะมันยังมีความแบบ
อืม มันมีแค่กลิ่นปะ
ใช่ใช่มันมีแค่กลิ่นแต่มันมีความแบบ เออถ้าคนที่ไม่ชอบกินอาหารอินเดียก็สามารถกินได้นะ
มันหอมทุกคน ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเราดมยาดม
เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมา
จริง
ก
อบอ้าว
ร้อนแบบ
<sighs>
ร้อนแบบ <laughs> จะเป็นลมอ่ะคืออยู่ที่ไหนก็ร้อนนี่แหละอังกฤษหน้าร้อน
ถูก ถูก
เข้าห้างอย่างร้อนอ่ะทุกคนโอ้โห จบวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะจ๊ะไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็กด subscribe ช่อง
เทมเอ้ยไม่ใช่ Lazy Editor ด้วยนะคะ
Lazy Editor ด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย